วันนี้ นะพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเพชรกับมังกรนครสวรรค์เนี่ย นะก็จะมีเหรียญรุ่นเพชรกับ มังกรนครสวรรค์นะ ซึ่งพุทธาภิเษกในวันนี้วันที่ 14เนี่ย แล้วก็จะมีเหรียญ ของกูจะให้มึงรวยหลวงปู่ได้ปรารภให้ตั้งชื่อนี้และให้สร้างขึ้นมา และก็เหรียญสาธุรวยๆนะหลวงปู่ปรารภ ให้สร้างขึ้นมาอีกเหรียญหนึ่งเพื่อที่จะ ทำประโยชน์แก่ทางวัด ในการสร้างเมรุสร้างซุ้มประตูและบูรณปฏิสังขรณ์ ปรับภูมิทัศน์ วัดให้สวยงามขึ้นมา แล้วก็ในวันนี้วันที่ 14เนี่ย พุทธาภิเษกถือว่ามันเป็นพิธีใหญ่ ใหญ่มากเขาเรียกว่า พิธีเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ นะ เป็นเขาเรียกว่าการปลุกเสก ดังแห่งปีเพราะว่ามีเกจิคณาจารย์เยอะมาก แต่พิธีหลักจริงๆนั้นก็คืออาตมาเองได้จัดพิธีนั้นก็คือมีเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นเพชรกับมังกรนครสวรรค์ แล้วก็รุ่นกูจะให้มึงรวย และก็รุ่นสาธุรวยๆที่มีตะกรุดด้านหน้านะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หลวงปู่ได้ปรารภให้อาตมาและทีมงานจัดสร้างเพื่อทำประโยชน์แก่ทางวัดเพื่อสร้างเมรุนะ สร้างซุ้มประตูให้แก่วัดบูรณปฏิสังขรณ์ภายในวัด นะให้วัดนั้นให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นอะไรขึ้นนะก็ฝากพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้า เราจะเช่าบูชา นะเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ทางวัดก็ฝากไปด้วยรุ่นเพชรกับมังกรนครสวรรค์ รุ่นกูจะให้มึงรวย รุ่นสาธุรวยๆนะที่มีตะกรุดอยู่ด้านหน้า นะก็ฝากพี่น้องญาติโยมไว้นะที่จะเช่าหาบูชาและจองได้ในวันนี้ นะในพิธีนะเริ่มตั้งแต่เช้าใครจะมาจองรุ่นต่อไปนี่กูจะให้มึงรวยนะในพิธี แล้วก็รุ่นสาธุได้รวยได้เลย พี่น้องญาติโยม ไม่สามารถที่จะมี สถานที่จองได้ ให้พี่น้องนั้นไปสั่งจองด้วย ได้ที่ไปรษณีย์ทั่วประเทศนะ ไปรษณีย์ทั่วประเทศจะเป็นที่รองรับสั่งจองรุ่นนี้ รุ่น กูจะให้มึงรวย รุ่นสาธุรวยๆได้ นะและก็ที่ทาง ศูนย์พระเครื่องต่างๆหรือติดตามทางเฟซทางไลน์ ทาง Google ก็ดีทาง ผู้ ดำเนินการที่ร่วม ทำงานก็ดีเดี๋ยวอาตมานั้นจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้น ให้พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์สอบถามได้นะก็ขอเจริญพร